อยากสอบ TOEIC ให้ผ่านทำงานให้ดีต้องทำตัวเหมือนนักวิทยาศาสตร์ฮะ เป็นยังไง เดี๋ยวคุยเรื่องนี้กันท้ายคลิปครับ มาทำโจทย์ข้อนี้ก่อนใน choice เนี่ยเป็น verb หมดเลย แสดงว่าต้องแปลนะฮะ choose แปลว่าเลือก lift แปลว่ายก impair แปลว่าทำให้เสียหาย impair ทำให้เสียหาย allure แปลว่ายั่วยวน ดึงดูดใจนะจ๊ะ โจทย์เนี่ยบอกว่าการใช้วิธีการที่ถูกต้องในการยกวัตถุ มันช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดความตึงของกล้ามเนื้อได้อย่างเป็นนัยยะสำคัญฮะเขาหมายถึงการยกน้ำหนักเวลาออกกำลังกายนั่นเอง ดังนั้นยกตอบเป็น lift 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 เลือกก็ได้นี่ครูเบิร์ตถ้าเป็นการเลือกอาจจะไม่เหมาะกับบริบทนี้เท่าไหร่ จากคำว่า muscle strain แปลว่าความตึงเครียดของกล้ามเนื้อเนี่ย มันสื่อถึงการออกกำลังกาย น่าจะหมายถึงการยกน้ำหนัก ไม่ใช่แค่เลือกเฉยๆฮะ มาดูศัพท์กันนะครับคำว่า correct แปลว่าถูกต้อง method แปลว่าวิธีการฮะ method วิธีการ significantly แปลว่าอย่างเป็นนัยยะสำคัญ muscle กล้ามเนื้อ strain แปลว่าความตึงเครียด risk แปลว่าความเสี่ยงฮะ และ impair แปลว่าทำให้เสียหาย allure แปลว่ายั่วยวนดึงดูดใจ รอบเดียวเนี่ยจำไม่ได้แน่นอนศัพท์มันเยอะมากเลยครูเบิร์ตทวนให้หน่อยได้ไหม ได้ฮะ เดี๋ยวช่วยเบิร์ตแปลเป็นไทยก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมี test มาให้ลองทำ method แปลว่า วิธีการ risk ความเสี่ยง muscle กล้ามเนื้อ นึกถึงผู้ชายหล่อๆล่ำๆเอาไว้ strain ความตึงเครียด impair ทำให้เสียหาย allure ยั่วยวน ดึงดูดใจนะครับ นึกถึงครูเบิร์ตไว้ เดี๋ยวครูเบิร์ตจะมีคำใบ้มาให้ ช่วยเลือกหน่อยว่า choice ไหนถูกอะการเรียน TOEIC ให้ได้ดีควรมีอะไร มีอะไร มีความเสี่ยงค่ะ ไม่ใช่ มีอะไร มี muscle กับไม่เอา มี method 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 ไม่แปลนะ นักเรียนต้องเข้าใจเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะฮะ เขาชอบไต่หน้าผา แสดงว่าเขาเขา muscle ค่ะไม่ใช่เขา method ไม่ใช่เขา risk ฮะเขาชอบความเสี่ยงอ่ะแต่ข้อนี้ลองเฉลยให้ฟังนิดหนึ่งเนาะเขาเนี่ยไปเสี่ยงชีวิตไง สิ่งที่ทำให้เรายกของหนักได้คือ คือคือ muscle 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 risk ไม่ใช่ method เออ method ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่ข้อนี้ครูเบิร์ตหมายถึง muscle นะ เอายึดตามครูเบิร์ตแล้วกัน ยึดตามเฉลยแล้วกันนะ ถัดไปครับ เสน่ห์ของเบิร์ตตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผู้ชายมากหน้าหลายตา เสน่ห์ของเบิร์ตคือทำให้ผู้ชายตึงเครียดไหมครับ ไม่ใช่ทำให้เสียหายไม่ใช่ allure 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 ลองแปลในใจดู หลังจากยกของหนักบางคนมีอะไรที่หลังเกิดอาการอะไรเกิดอาการ strain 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 เกิดอาการตึงเครียดที่หลังฮะ impair เนี่ยมันแปลว่าทำให้เสียหายครูเบิร์ตหมายถึงอาการเนาะอาการตึงเครียดที่หลังนะฮะ allure ยั่วยวนไม่เอา การดูมือถือบ่อยๆ อาจจะสายตาได้อาจจะ Impair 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 เยี่ยมมากนะครูเบิร์ตบอกว่าถ้าเกิดอยากสอบ TOEIC ผ่านทำงานให้ดี ควรทำตัวเหมือนนักวิทยาศาสตร์ หมายความว่ายังไงฮะ สมมตินะฮะนักเรียนรู้สึกว่าเฮ้ย เราท่องศัพท์แล้วจำไม่ได้สักที นักเรียนก็วิเคราะห์ออกมาเลยว่า เรามักจะจำศัพท์ได้ดีช่วงไหน เช่น ช่วงเช้าตอน เจ็ดโมง เราเนี่ยความจำดีเลิศ นักเรียนก็ตื่นมาท่องช่วงนั้น เฮ้ย เราอะจำศัพท์ verb ไม่ค่อยได้ นักเรียนก็หาวิธีไง ถ้าเกิดเป็น verb เราก็ควรจะจำศัพท์ไปด้วยทำท่าไปด้วย เช่นสมมติเราจำคำว่า smile เราก็ยิ้มไปด้วย หรือสมมติเราจำคำว่า punch ต่อยเราก็ต่อยไปด้วย อย่างนี้เป็นต้น นักเรียนวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงเกิดผลลัพธ์ขึ้น และอะไรทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์ แล้วค่อยๆปรับฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่คิดตามหลักวิทยาศาสตร์ ส่วนใหญ่จะมึนๆอยู่ในหัว ท่องศัพท์ไม่ได้ทำยังไงดี โอ๊ยท้อแท้ว่าไม่รู้จะทำยังไงดีเอาเลิกฝึกแล้วกัน ดังนั้นทำอะไรก็ตาม คิดซะว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทดลองทำดูก่อน ถ้าไม่ work ก็เลิกแล้วเปลี่ยนเป็นวิธีการใหม่นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เตรียมตัวสอบทุกคนครับ